สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับ Evade เหมือนเลย ก็ถามว่าทำไมเหรียญวินอะไรมันหายหมดเลย ผมสร้างรหัสใหม่ รหัสเก่าโดนไปมันแค่สามสิบ Robux ผมก็หายไปด้วย ผมก็เลยต้องมาเริ่มใหม่ทุกอย่างเริ่มต้นใหม่หมดครับ มันก็เหมือน rebirth ใหม่ตอนเดิมครับมันก็ไม่ได้อะไรมาก <coughs> ก็แค่สร้างรหัสใหม่ตัวละครผมก็ แล้วก็ ของอะไรเงินอะไรมันก็หายหมดมันก็เหมือนกับการ rebirth ทุกอย่างมันดูไม่ชินเลยฮะ อ้าวแต่แล้ว <coughs> วันนี้ก็อัดคร่าวๆไปไม่ได้อะไรมาก ก็ฝึกเล่นไปฟาร์มเงิน part ต่อเรื่อยๆ คลิปนี้อย่างน้อยก็ต้องหนึ่งไลค์อ่ะหนึ่งไลค์ part ต่อจบ แค่นี้แหละไม่ต้องหวังอะไรมากเพราะช่องเรามันก็ไม่ได้อะไรมากนะ <coughs> ก็อยู่ตรงนี้แหละปลอดภัยดี ไม่มีอะไรเลย ไม่ใช่เลยก็เหมือนเดิมทุกอย่าง ของไอ้เซตใหม่ เหมือนการ rebirth รหัส ใครโดนให้ก็ไม่ต้องเศร้าไปนะ ก็เหมือนการ rebirth <coughs> ใครใครดูไม่ดูก็ไม่รู้อะ อะไรแค่หนึ่งไลค์อย่างนั้นก็หนึ่งไลค์ คือนะ ไม่ได้ว่าอะไรมาก เอาจริงถ้ารหัสอะไรมันเริ่มใหม่ทั้งหมด สองรอบใช่ไหม แล้วก็ยังมีความเก่งในเรื่องการเล่นอยู่ ยังมีพอมี skill ไม่ใช่แบบเริ่มต้นความคิดหรืออะไรใหม่ แต่ความ <coughs> แต่ความชนะของการเล่นมันก็แย่ลงมากเลยนะ มันดูแบบมันดูไม่อิสระ <coughs> ตอนนั้นก็ให้เพื่อนแบกก็ได้ ถ้าเต้นมันก็ไม่มีเออไม่มี เอาวับได้อะ ใครดู โดนเพื่อความท้าทาย ไฟกระพริบ ไปมาสิมาสิมาสิ <coughs> มาสิมาสิ ไม่มา เดี๋ยวทุกคนหาว่าเล่นไม่เก่งแค่อย่างเดียว มาแล้วมันมาแล้ว มันต้องยืนรอความท้าทาย เล่นเกมต้องให้เล่นสนุกต้องเล่นสนุกประตูไปแล้ว มันตามมามันตามมา ตรงนั้น โอ้ไม่ตามไม่มั่นเลย ช่วงนี้ป่นเยอะมาก ทำคลิปครั้งแรกหรือเปล่า ตั้งแต่เด็กๆก็ยังทำอยู่ช่วงนั้นยัง อืม น้ำสแก อยู่ปะ ทุกอย่างมันก็เริ่มต้นใหม่ตัวละคร character ก็ต้องใหม่หมด Robux ก็หายหมด ก็อย่างเนี้ย โดนแฮ็กมันก็อย่างนี้แหละ บางทีละ โอ้โอ้เพื่อนเราช่วยไม่ได้นะ เน็กบอร์ดมันก็คาอย่างนั้นอ่ะ เดี๋ยว <coughs> แล้วเพิ่มความท้าทายแล้วต้องวิ่งไปหามัน มาสิ ตายแล้วก็วิ่งคลานไปหาเพื่อนให้ชุบได้ มาสิ
It just works.
Just please เสียงจะไม่อะไรมาก
It just
แต่ก็พอฟังได้ ก็ไม่ได้อะไรมากก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น ไม่น่าเลย
It just works.
พอดีเป๊ะพอดี พอดีเหมือน <coughs> คือเขาเขียนว่าเสียชีวิตแต่รอดอีกสามสิบนาที สามสิบนาทีสามนาทีใช่ ช่างมัน คือแล้วมันตายพอดีแล้วเนี่ย ไม่มันก็ไม่ มันก็ไม่เรียกว่าตาย มันก็เรียกว่าคาน แต่จริงนักเบิกอืมสลับกับผู้เล่นอย่างเงี้ย เดี๋ยวถ้าสองไลค์จะเล่นโหมดอื่นด้วย ความเร็ว thank you very much so much
Pop quiz. How long does it take to beat a moron to death? Bam! Sorry, time's up. You're dead.
มันก็เหมือนปกติปะ หรือว่าเราผิวไหวเร็วขึ้น ยังไง อะไร ที่ไหน มาสิ วิ่งเร็วขนาดนี้ก็ต้องมา แล้ว
Birds fly, sunshine. Grass grows, birds fly, sunshine.
ไอ้ โคตรเท่ตายกลางอากาศ ตายศพกลางอากาศ เออเจนดี ครบเจ็ดนาทีก็ไปละ นี่ แหละ
Pop quiz. How long does it take to beat a moron to death? Bam! Sorry, time's up. You're dead.
ทดลองการที่เฉยๆ <coughs> ก็ไม่อะไรมากนะ เออแต่ยังก็ดีอยู่นะ อืมอืมอืม <coughs> เพราะย่อใจอ่ะ ใหญ่มาก อืม จบไปสิ่งนี้แหละ ก็สำหรับวันนี้ก็จบไปแค่นี้แหละ บาย อ่า เนี่ย ไม่มีอะไรมาก ไปแล้วบ๊ายบาย
Birds fly.
เออ
Pop.